บทที่สอง ลักษณะของทองคำทุติยภูมิ ลักษณะของทองคำทุติยภูมิ Secondary Gold หมายถึงทองคำที่ถูกแบนยุนจากแหล่งปฐมภูมิ Primary Gold มาสะสมตัวใหม่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างไป ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติ เช่นการผุพังการแบนยุนโดยน้ำหรือลมและการตกตะกอนโดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพรูปทรงและขนาด มักมีรูปทรงมนหรือเหลี่ยมไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากถูกขนส่งทางน้ำเป็นเวลานาน ทำให้ขอบมุมถูกกัดเซาะขนาดแตกต่างกันตั้งแต่เม็ดทรายเล็กๆ ผงทอง จนถึงก้อนใหญ่ นักเจ็ด ขึ้นอยู่กับระยะทางการแบนยุนในพื้นที่ใกล้แหล่งปฐมภูมิ เช่นเชิงเขาพนมพา อาจพบทองคำขนาดใหญ่กว่าพื้นที่ไกลออกไป สีและผิว สีเหลืองทองบริสุทธิ์แต่บางครั้งอาจมีสีคล้ำจากสารเจือปน เช่นเหล็กผิวมักมีรอยขีดข่วนหรือร่องรอยการผุพัง ความหนาแน่น มีความหนาแน่นสูง ประมาณ สิบเก้าจุดสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จึงมักสะสมตัวในชั้นตะกอนที่หนัก เช่นกรวดหรือทรายหยาบ สอง ลักษณะทางเคมีความบริสุทธิ์ ทองคำทุติยภูมิมักมีความบริสุทธิ์สูงกว่าทองคำปฐมภูมิ เนื่องจากกระบวนการผุพังได้กำจัดแร่เจือปน เช่นควอตซ์หรือซัลไฟด์บางครั้งอาจพบทองคำรวมตัวกับแร่อื่น เช่นเศษหินหรือทราย การเกิดออกซิเดชัน ทองคำบริสุทธิ์ไม่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน แต่หากมีสารเจือปน เช่นเหล็ก อาจมีสีเปลี่ยนไป สาม ลักษณะการสะสมตัว Depositional Feature ทองคำทุติยภูมิแบ่งตามสภาพแวดล้อมการสะสมเป็นสองประเภทหลัก ก แหล่งสะสมแบบเอลูเวียลลักษณะ ทองคำสะสมใกล้แหล่งปฐมภูมิโดยไม่ถูกแบนยุนไปไกลเช่นบริเวณเชิงเขาหรือเนินดินมักพบในชั้นดินดาน ลาเตไรต์ หรือชั้นกรวดที่เกิดจากการผุพังของหิน ขอไข่ แหล่งสะสมแบบเพลเซอร์ลักษณะ ทองคำถูกแบนยุนโดยน้ำและสะสมในแม่น้ำ ลำห้วยหรือที่ราบลุ่มมักพบในชั้นตะกอนทรายหรือกรวดใต้ผิวน้ำ หรือบริเวณที่แม่น้ำไหลช้า เช่นทางโค้งแม่น้ำ สี่ วิธีการตรวจสอบและระบุทองคำทุติยภูมิหนึ่ง การสังเกตด้วยตาเปล่า ทองคำมีสีเหลืองแวววาวไม่เป็นสนิมแม้ผ่านการผุพังสอง การทดสอบความหนาแน่น ทองคำจมน้ำได้ช้ากว่าทรายหรือกรวดทั่วไปเนื่องจากความหนาแน่นสูง สาม การใช้แม่เหล็ก ทองคำไม่ดูดแม่เหล็ก แต่แร่เจือปนบางชนิดอาจดูดได้ สี่ การทดสอบด้วยสารเคมี ทองคำไม่ละลายในกรดไนตริก นิตริกแอซิด ห้า ตัวอย่างในพื้นที่เขาพนมพาทองคำในแม่น้ำวังทรายพูน มักพบเป็นเม็ดเล็กๆในชั้นทรายลึก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ใต้ผิวน้ำบางจุดอาจพบทองคำขนาดใหญ่ใกล้บริเวณที่แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางทองคำในชั้นดินเชิงเขา พบในรูปแบบ ผงทอง ปะปนกับดินดานหรือกรวด หก ความแตกต่างระหว่างทองคำทุติยภูมิกับปฐมภูมิ ลักษณะทองคำทุติยภูมิทองคำปฐมภูมิตำแหน่งสะสมในตะกอนดินอยู่ในหินต้นกำเนิด เช่นสายแร่ควอตซ์รูปทรงมนหรือเหลี่ยมจากแบนยุนมักเป็นผลึกหรือแท่งในสายแร่ความบริสุทธิ์สูง เนื่องจากกระบวนการผุพัง ต่ำกว่า มีแร่เจือปน วิธีการขุดขุดลอกตะกอน ใช้เครื่องมือพื้นบ้าน ต้องขุดเจาะหินลึก สรุปทองคำทุติยภูมิในบริเวณเขาพนมพามีลักษณะเด่นคือ ความบริสุทธิ์สูงรูปทรงมนและกระจายตัวในชั้นตะกอนใกล้แหล่งน้ำ การเข้าใจลักษณะเหล่านี้ช่วยในการสำรวจและประเมินศักยภาพทองคำในพื้นที่ รวมถึงออกแบบวิธีการขุดที่เหมาะสม ลบ สองจุดหนึ่ง ประเภทและรูปแบบการสะสมตัว ศึกษาว่าทองคำทุติยภูมิในพื้นที่อยู่ในรูปแบบใด เช่น Placer Deposit ทองในลำน้ำหรือทราย หรือ Alluvial Deposit ทองที่สะสมใกล้แหล่งปฐมภูมิ การศึกษาประเภทและรูปแบบการสะสมตัวของทองคำทุติยภูมิในบริเวณรอบเขาพนมพา อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตรสามารถจำแนกได้เป็นสองรูปแบบหลักตามสภาพแวดล้อมการสะสมตัวดังนี้ หนึ่ง แหล่งสะสมแบบ Placer Deposit ทองในลำน้ำหรือทราย เกิดจากการแบนยุนทองคำจากแหล่งปฐมภูมิด้วยน้ำ และสะสมในแม่น้ำลำห้วยหรือที่ราบลุ่มลักษณะสำคัญ ตัวกลางการขนส่ง น้ำเป็นปัจจัยหลักกระแสน้ำไหลแรงจะแบนยุนทองคำไปไกลในขณะที่กระแสน้ำอ่อนจะทำให้ทองคำตกตะกอนตำแหน่งสะสม ชั้นตะกอนในแม่น้ำ มักพบในส่วนที่แม่น้ำไหลช้าเช่นทางโค้งแม่น้ำ หอยบา หรือบริเวณที่แม่น้ำกว้างออกทรายและกรวดในลำห้วย ทองคำมักสะสมในชั้นทรายหยาบหรือกรวด ใต้ผิวน้ำลึก สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรที่ราบลุ่มเก่า ปาลิโอเพลเซอร์ พื้นที่ที่เคยเป็นทางน้ำโบราณปัจจุบันอาจแห้งแล้วแต่ยังมีทองคำสะสม ตัวอย่างในพื้นที่เขาพนมพา แม่น้ำวังทรายพูนและลำห้วยสาขาอาจมีทองคำแบบเพลเซอร์สะสมในชั้นทรายพื้นที่ที่แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางหรือมีสิ่งกีดขวาง เช่นก้อนหินใหญ่ อาจพบทองคำหนาแน่น สอง แหล่งสะสมแบบ Alluvial Deposit ทองที่สะสมใกล้แหล่งปฐมภูมิ เกิดจากการผุพังของหินปฐมภูมิโดยตรง และทองคำถูกแบนยุนโดยแรงโน้มถ่วงหรือลม ตกตะกอนใกล้แหล่งกำเนิดลักษณะสำคัญ ตัวกลางการขนส่ง แรงโน้มถ่วงและน้ำฝนช่วยชะล้างทองคำลงสู่พื้นที่ต่ำใกล้เคียงตำแหน่งสะสม เชิงเขาหรือเนินดิน ทองคำสะสมในชั้นดินหรือกรวดที่เกิดจากการผุพังของหินปฐมภูมิชั้นดินดาน ลาเตไรต์ ดินดานที่เกิดจากการผุพังของหินแปรอาจมีทองคำปนเปื้อน ตัวอย่างในพื้นที่เขาพนมพา บริเวณเชิงเขาพนมพาที่มีหินแปรหรือสายแร่ควอตซ์ผุพัง อาจพบทองคำแบบเอลูเวียลในชั้นดินหรือกรวดพื้นที่ที่มีการขุดลอกดินดานเพื่อหาทองคำ มักพบทองคำขนาดเล็กปะปน สาม ความแตกต่างระหว่าง Placer และ Alluvial Deposit ลักษณะ Placer Deposit Alluvial Deposit ระยะการแบนยุนทองคำถูกแบนยุนไปไกลโดยน้ำทองคำสะสมใกล้แหล่งปฐมภูมิขนาดอนุภาคขนาดเล็ก ผงทอง ถึงกลางขนาดใหญ่กว่า อาจพบก้อนนักเจ็ต สภาพแวดล้อมแม่น้ำลำห้วยที่ราบลุ่มเชิงเขาเนินดินชั้นดินดานวิธีการขุดขุดลอกทราย กรวดในแม่น้ำขุดดินหรือกรวดบริเวณเชิงเขา สี่ ปัจจัยที่กำหนดรูปแบบการสะสมตัวในพื้นที่หนึ่ง ภูมิประเทศ เขาพนมพาสูงชันทำให้การผุพังหินปฐมภูมิเกิดเร็ว และทองคำถูกแบนยุนลงสู่พื้นที่ลุ่มโดยน้ำฝน สอง กระแสน้ำ แม่น้ำวังทรายพูนมีกระแสน้ำไหลแรงในฤดูฝน ช่วยแบนยุนทองคำไปสะสมในที่ราบลุ่ม สาม ชนิดหินปฐมภูมิ หากบริเวณเขาพนมพามีสายแร่ควอตซ์หรือหินแปร ทองคำอาจกระจายตัวทั้งแบบเอลูเวียลและเพลเซอร์ ห้า วิธีการสำรวจในพื้นที่ Placer Deposit สำรวจชั้นตะกอนในแม่น้ำโดยใช้เครื่องมือกรองทราย sluice box หรือเครื่องตรวจจับโลหะ Alluvial Deposit ตรวจสอบดินและกรวดบริเวณเชิงเขา โดยการขุดทดสอบ Test Pit สรุปทองคำทุติยภูมิในบริเวณเขาพนมพามีทั้ง Placer Deposit ในแม่น้ำและทราย และ Alluvial Deposit ใกล้แหล่งปฐมภูมิ การศึกษารูปแบบการสะสมตัวช่วยกำหนดวิธีการขุดและประเมินศักยภาพทองคำในพื้นที่ได้แม่นยำขึ้น ลบ สองจุดสอง การกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ สำรวจพื้นที่ที่พบทองคำทุติยภูมิมากที่สุด และปัจจัยที่ส่งผลเช่นทิศทางการไหลของแม่น้ำลักษณะชั้นดิน การกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ของทองคำทุติยภูมิในบริเวณรอบเขาพนมพา อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตรถูกกำหนดโดยปัจจัยทางธรรมชาติและกระบวนการทางธรณีวิทยา โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง พื้นที่พบทองคำทุติยภูมิมากที่สุด จากการสำรวจและประสบการณ์การขุดทองในพื้นที่ ทองคำทุติยภูมิมักพบมากในสามลักษณะหลัก หนึ่ง แม่น้ำและลำห้วยสายหลัก แม่น้ำวังทรายพูนและลำห้วยสาขาที่ไหลผ่านเชิงเขาพนมพาบริเวณที่แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางหรือไหลช้า เช่นทางโค้งแม่น้ำ สอง ที่ราบลุ่มและที่ดอนเก่า พื้นที่ที่เคยเป็นทางน้ำโบราณ ปาลิโอเพลเซอร์ ปัจจุบันอาจอยู่ห่างจากแม่น้ำปัจจุบัน สาม เชิงเขาและเนินดิน พื้นที่ที่หินปฐมภูมิผุพังและถูกแบนยุนลงมาสะสมใกล้แหล่งกำเนิด Alluvial Deposit สอง ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการกระจายตัวกอ ทิศทางการไหลของแม่น้ำและกระแสน้ำการแบนยุนทองคำ กระแสน้ำไหลแรงในฤดูฝนแบนยุนทองคำจากเขาพนมพาลงสู่พื้นที่ลุ่มเมื่อกระแสน้ำอ่อนลง เช่นในฤดูแล้ง ทองคำจะตกตะกอนในชั้นทรายหรือกรวดจุดสะสมตัว ทางโค้งแม่น้ำ พอยบา กระแสน้ำช้าทำให้ทองคำสะสมบริเวณที่แม่น้ำกว้างออกหรือมีสิ่งกีดขวาง เช่นก้อนหินใหญ่ทำให้ทองคำตกตะกอน ขอไข่ ลักษณะชั้นดินและตะกอนชั้นดินดาน ลาเตไรต์ เกิดจากการผุพังของหินแปรหรือหินอัคนี มักมีทองคำปะปนในชั้นดินใกล้ผิวชั้นทรายและกรวด ทองคำมักพบในชั้นทรายหยาบหรือกรวด ใต้ผิวดินลึก สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ชั้นดินที่มีความพรุนสูง เช่นทราย ช่วยให้ทองคำสะสมได้ง่าย คอควาย ภูมิประเทศและระยะทางจากแหล่งปฐมภูมิพื้นที่ใกล้เขาพนมพา พบทองคำแบบเอลูเวียลในชั้นดินหรือกรวดที่ถูกแบนยุนลงมาโดยแรงโน้มถ่วงทองคำมักมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่ไกลออกไปพื้นที่ห่างจากเขา ทองคำถูกแบนยุนโดยแม่น้ำมาไกลขนาดเล็กลงและกระจายในชั้นตะกอนลึก งองู การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติฤดูกาล ในฤดูแล้งระดับน้ำลดลงทำให้ทองคำที่สะสมในชั้นตะกอนถูกเปิดเผยในฤดูฝนกระแสน้ำใหม่อาจแบนยุนทองคำมาเพิ่ม สาม วิธีการสำรวจพื้นที่ทองคำทุติยภูมิหนึ่ง การวิเคราะห์แผนที่ภูมิประเทศ ระบุจุดที่แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางหรือมีที่ราบลุ่มกว้าง สอง การสำรวจชั้นดิน ขุดหลุมทดสอบ Test Pits เพื่อวิเคราะห์ชั้นตะกอนและหาทองคำ สาม การใช้เครื่องมือ เครื่องตรวจจับโลหะ Metal Detector สำหรับพื้นที่ทรายเครื่องมือกรองทราย Sluice Box ในแม่น้ำ สี่ ตัวอย่างพื้นที่ศักยภาพสูงในเขตวังทรายพูนหนึ่ง แม่น้ำวังทรายพูนตอนบน ใกล้เชิงเขาพนมพาพบทองคำทั้งแบบเอลูเวียลและเพลเซอร์ สอง ที่ราบลุ่มตำบลวังทรายพูน ชั้นตะกอนเก่าที่มีทองคำสะสมจากแม่น้ำในอดีต สาม ลำห้วยสาขา ห้วยที่ไหลผ่านหินแปรหรือหินอัคนี มักมีทองคำปฐมภูมิผุพังลงมา สรุปการกระจายตัวของทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพามีความสัมพันธ์กับ หนึ่ง ทิศทางแม่น้ำกำหนดเส้นทางการแบนยุนทองคำ สอง ลักษณะชั้นดินชั้นทรายหยาบหรือกรวดเป็นแหล่งสะสมหลัก สาม ระยะห่างจากแหล่งปฐมภูมิทองคำขนาดใหญ่มักอยู่ใกล้เขา การศึกษาปัจจัยเหล่านี้ช่วยลดเวลาการสำรวจและเพิ่มโอกาสค้นพบทองคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลบ สองจุดสาม คุณสมบัติทางกายภาพและเคมี วิเคราะห์ขนาดรูปร่างและความบริสุทธิ์ของทองคำในพื้นที่ การวิเคราะห์คุณสมบัติทางกายภาพและเคมีของทองคำทุติยภูมิในบริเวณรอบเขาพนมพา อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตรช่วยให้เข้าใจลักษณะเฉพาะของทองคำในพื้นที่ ซึ่งส่งผลต่อการสำรวจและวิธีการขุด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง คุณสมบัติทางกายภาพ Physical Property ก ขนาด ไซส์ ความหลากหลาย ทองคำขนาดใหญ่ นักเจต มักพบใกล้แหล่งปฐมภูมิ Alluvial Deposit เนื่องจากถูกแบนยุนไม่ไกลเช่นบริเวณเชิงเขาพนมพาทองคำขนาดเล็ก ผงทองหรือทองเม็ดทราย พบในแม่น้ำหรือลำห้วย Placer Deposit ที่ถูกแบนยุนเป็นเวลานานปัจจัยกำหนดขนาด ระยะทางการแบนยุน ยิ่งแบนยุนไกลทองคำยิ่งเล็กลงจากแรงกัดเซาะของน้ำความหนาแน่น ทองคำขนาดใหญ่มักจมและสะสมก่อน ขอไข่ รูปร่าง เชป ลักษณะโดยทั่วไป รูปมนหรือเหลี่ยมไม่สม่ำเสมอ เกิดจากการสึกหรอขณะถูกแบนยุนโดยน้ำผิวขรุขระหรือมีรอยขีดข่วน จากการกระทบกับหินหรือกรวดระหว่างแบนยุนตัวอย่างในพื้นที่ ทองคำในแม่น้ำวังทรายพูนมักมีรูปทรงมนและขนาดเล็กทองคำใกล้เขาพนมพาอาจมีรูปทรงใกล้เคียงทองคำปฐมภูมิ เช่นแท่งหรือแผ่น สอง คุณสมบัติทางเคมี Chemical Property ก ความบริสุทธิ์ Purity ทองคำทุติยภูมิมักมีความบริสุทธิ์สูง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกระบวนการผุพังทางธรรมชาติ Weathering ช่วยกำจัดแร่เจือปนเช่นควอตซ์หรือซัลไฟด์ เช่นพิริก บางครั้งอาจพบทองคำบริสุทธิ์ Native Gold ที่ไม่มีสารเจือปนสารเจือปนที่อาจพบ เงิน แอค มักพบในทองคำธรรมชาติทำให้สีทองคล้ำลงทองแดง กู้ หรือเหล็ก เอฟ อี อาจพบในปริมาณน้อยทำให้ทองมีสีแดงหรือดำ ขอไข่ ปฏิกิริยาทางเคมี ไม่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทองคำไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนหรือน้ำ จึงไม่เป็นสนิมทนต่อกรด ทองคำไม่ละลายในกรดไนตริก เอช เอ็น โอ สาม แต่ละลายในน้ำคังส้ม ส่วนผสมของ เอช เอ็น โอ สาม และไฮโดรคลอไรด์ สาม วิธีการทดสอบคุณสมบัติทองคำในพื้นที่หนึ่ง การทดสอบความหนาแน่น ทองคำมีความหนาแน่น สิบเก้าจุดสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จึงจมน้ำได้ช้ากว่าทรายหรือกรวด สอง การทดสอบด้วยแม่เหล็ก ทองคำไม่ดูดแม่เหล็กแต่หากมีแร่แม่เหล็กเจือปน เช่นแมกเนทีอีตอ อาจดูดได้ สาม การทดสอบด้วยกรด หยดกรดไนตริกบนทองคำหากไม่เกิดปฏิกิริยาแสดงว่าเป็นทองบริสุทธิ์ สี่ การวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ X-ray Fluorescence วัดองค์ประกอบทางเคมีอย่างแม่นยำ อี ดี เอส Energy Dispersive Spectroscopy ใช้ในห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบสารเจือปน สี่ ตัวอย่างคุณสมบัติทองคำในพื้นที่เขาพนมพาทองคำในแม่น้ำวังทรายพูน ขนาดเล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สอง มิลลิเมตร รูปทรงมนสีเหลืองทองบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำในชั้นดินเชิงเขา ขนาดใหญ่กว่า ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร มีรูปทรงใกล้เคียงทองคำปฐมภูมิอาจมีสีคล้ำจากสารเจือปนเหล็ก ห้า ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณสมบัติทองคำหนึ่ง แหล่งปฐมภูมิ หากทองคำปฐมภูมิมีสารเจือปนมาก ทองคำทุติยภูมิก็อาจมีความบริสุทธิ์ต่ำกว่า สอง สภาพแวดล้อมการสะสมตัว ทองคำในแม่น้ำถูกขัดสีนานทำให้บริสุทธิ์และมีรูปทรงมน สาม การปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม อาจมีฝุ่นหรือแร่ธาตุอื่นผสมในชั้นตะกอน สรุปทองคำทุติยภูมิในพื้นที่เขาพนมพามี ขนาดและรูปร่างที่หลากหลายขึ้นกับระยะแบนยุนและความหนาแน่นในขณะที่ความบริสุทธิ์สูงเนื่องจากกระบวนการทางธรรมชาติคัดเลือกแร่เจือปนออก การวิเคราะห์คุณสมบัติเหล่านี้ช่วยในการประเมินคุณภาพทองคำและออกแบบวิธีการขุดที่เหมาะสม